สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้การงานการเงินความรักมากันที่ธาตุดิน 16 ถึง 31 ธันวาเดี๋ยวเราจะมาทำในปีหน้า ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกที่ทุกที่ปีหนึ่งไวมากนะจ๊ะ มาเรามาดูกันว่าการงานการเงินความรัก หรือมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังไหม เด่นพฤษภกันย์มังกรมาเรามาดูกันค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหม ปัญหาที่มีจะคลี่คลายค่ะ ถ้าเจอปัญหาใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณวาด ตั้งใจทำ ถ้าเราฝันถึงอะไรก็ลงมือทำมีระเบียบวินัยในการจัดการกับตัวเอง Four of Wands อย่ากลับมามั่นคง โอ้ สิ่งเก่าๆจะกลับคืนมามองถึงคนรักเก่างานเก่าชีวิตเก่าที่มันเคยดีงาม <laughs> เดี๋ยวนะ มันสูงเกินไปไหมนี่ มันมองไม่เห็นใช่ไหมมา อาจารย์วางไพ่เป็นยังไงเนี่ย อ่ะ มา โอ้ เดี๋ยว เอ๊ดินจ๋า มีคนเก่าๆกลับมาไหม มีใครเก่าๆกลับมาหรือกำลังนั่งคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีต หรือกำลังเอาสิ่งเก่าๆมาเป็นบทเรียนสอนใจอยู่จ้ะ บางทีบางคนเดินมาในชีวิต มันก็มีสิ่งที่พลาดพลั้ง อาจจะคิดผิดทำผิดอะไรเงี้ยก็ทำใหม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้ค่ะ Six of Wands มันมองถึงบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณเผชิญอยู่ มันอาจจะไม่ค่อยดีหรอก มันอาจจะสิ่งที่ผ่านมาหรือเผชิญอยู่ มันจะค่อยๆปัญหาที่มี จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีตามกาลเวลา สมานแผลใจ การเริ่มต้นใหม่ ถ้าเจอเรื่องอะไรที่มันล่าช้า มันขลุกขลัก มันยืดเยื้อ ไม่ว่าอะไรก็ตามในตอนนี้สถานการณ์ที่คุณเจอ มันจะผ่านพ้นไป เขาเรียกว่าคุณจะมีชีวิตที่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ ควบคุมคนอื่นได้ด้วยนะ การงานธุรกิจการงานนะจ๊ะ ปัญหาหลายอย่างที่อาจจะยังทำงานแล้วมันไม่คืบหน้า ทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนการร่องรอยรออะไรไปวันๆหนึ่ง อดทนหน่อย อดทนหน่อย การทำอะไรก็ตามมันไม่ใช่ทำตอนนี้แล้วได้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ต้องใช้เวลาแต่ต้องมีระเบียบวินัยงานอะไรที่ค้างค้างอยู่งานเก่าๆจะสิ้นปีแล้วไปเอางานเก่าๆที่ค้างค้างปัญหาที่หมกเม็ด มันมองถึงปัญหาเก่าๆงานเก่าๆสิ่งที่หมกเม็ดไว้เอากลับมาสะสางนะจ๊ะ มันจะได้สำเร็จรุ่ร่วงไปในทิศทางที่ดีถ้าหวังอะไรเร็วนี้ เร็วๆนี้สิ่งที่คุณหวังมันอาจจะมาล่าช้าหน่อยแต่มันมาเขาเรียกว่าคุณอาจจะหวังงานที่ลงมือทำไปแล้วสิ่งที่ลงมือทำไปต้องใช้เวลา มันจะมาแน่นอนนะจ๊ะ เรื่องของการเงินปัญหาต่างๆ ที่คุณมีอยู่จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีการเงินรอสักนิดหนึ่งการเงินได้ผลตอบแทนของการเงินแต่ว่าอย่างที่บอกนะ มันเบิก การเบิกจ่ายหรือการได้ตังค์มันล่าช้าแต่มันมาแน่นอนมันจะสเปดเอาในช่วงหลังๆนี่แหละ นะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่งนะมีความรู้มีความสามารถมีความรับผิดชอบมีความตั้งใจหรือบางคนได้ร่วมงานกับคนเก่งๆได้ปิ๊งไอเดียในการทำงานมากยิ่งขึ้นหรือว่า โทษทีนะคะ อาจารย์ลืมปิดเสียง อ่ะมาต่อขออภัยค่ะเมื่อกี้พอดีอาจารย์ต่อไอ้นี่ไว้ <laughs> ในนี่มันเข้ามาอ่ะไพ่ของคุณ มันมี7ถ้วย7ถ้วยภาพลวงตากับความเป็นจริงต้องแยกให้ออกนะจ๊ะระหว่าง ภาพลวงตากับความเป็นจริงบางทีคุณอาจจะอยากทำอะไรคือจะทำแบบสำเร็จแน่นอนมันดีแน่ๆจริงมันดีได้แต่คุณต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็ลงมือทำนะคะมันอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่ต้องมีระเบียบอย่างที่บอก บางอย่างอ่ะมันอาจจะต้องลงทุนลงแรงดีๆนั่นแหละ นะจ๊ะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความกุ้มใจกุ้มอกกุ้มใจหรือเครียดอยู่เหมือนกันมีความหวาดระแวง อาจจะมาจากคนรอบข้างก็ได้อาจจะมาจากคนรักอาจจะมาจากที่ทำงานหรืออาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบไม่สบายใจลำบากใจ มันมีคนทำให้คุณไม่สบายใจอะแต่ไพ่มันมองไปถึงเรื่องราวของความ หงุดหงิดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจซะมากกว่านะจ๊ะดินจ๋าอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจคนรักไม่ได้ดั่งใจงานไม่ได้ดั่งใจลูกน้องไม่ได้ดั่งใจแบบนั้นน่ะ นะ แล้วก็ไพ่คุณเน้นหนักไปเรื่องของความรักงานนะมีเงินนะมีแต่ว่าไพ่ของคุณช่วงนี้คุณอาจจะกังวลใจเรื่องคนรัก บางคนอาจจะรอคนรักที่จากไปหรือใครบางคนเพิ่งจากไปหรือคุณจากเขามาก็ตามแต่คุณมีความคิดถึงมันมีความคิดถึงของคนรักเก่าหรือคุณไปชอบใครเขายังสานสัมพันธ์กันอยู่หรือว่าเราไปชอบเขาเราเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า อาจจะอยู่ในอารมณ์นั้นก็ได้นะคะ ชีวิตดูมั่นคงดีค่ะ Four of Wands ถ้าคุณทำงานอยู่การงานยังมีความมั่นคงมองถึงมีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีมีเรื่องราวดีๆหรือคุณคิดว่าคุณอยากจะให้การงานเนี้ยกลับมาดีหรือมั่นคงอีกครั้งก็ได้มันเป็นไพ่ในใจอะนะ บางคนอาจจะมีน้องที่ทำงานเดียวกันมีเด็กใหม่เข้ามาทำงานคุณรู้สึกชอบรู้สึกรักก็เป็นไปได้ระวังตกหลุมพรางกับเด็กคนที่เด็กกว่านะจ๊ะ คนที่เด็กกว่าทำให้คุณหวั่นไหวทำให้คุณใจฟูเขาเรียกใจฟูใจบางอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันยั่วอะไรหลวมตัวระวังแล้วกันจะตกหลุมพรางเด็กหรือบางคนถ้ารอคนรักเก่าอยู่นะคะคุณรอไปก่อนรอไปเถอะรอไปนานๆหน่อยอาจจะมองถึงคนรักเก่าที่ห่างหายหรือมองถึงคนที่เคย เจอหรือเคยคอมมิตกันมาก่อนอยู่ๆก็คิดถึงเขาอยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าอยากเจอเขาหรือบางคนอาจจะเป็นอารมณ์คนที่เริ่มแก่แล้วใช่ป่ะเนี่ยเวลาคนแก่พูดเบาๆก็เจ็บอาจจะเป็นคนที่แบบ เรารู้สึกอยู่ๆเราก็คิดถึงเขาขึ้นมาอยู่ๆเราอาจจะไปเห็นเขาในหน้าโซเชียลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเมื่อครั้งในอดีตก็ได้ อ่ะมากันที่ ความรัก ความรักเนี่ยให้เรามาระวังเรื่องความรักที่คุณไปรักเขาคุณอาจจะมองว่าเขาก็รักคุณเขามีใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลงตัวเองก็ได้นะเพราะว่าเขาอาจจะมีมารยาทเวลาเราไปคุยเขาอาจจะคุยดีกับเราเขาอาจจะไม่ได้รักเราอะระวังความเจ้าชู้ของตัวคุณเองด้วยนะจ๊ะดินจ๋า อ่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมโสดโสดแบบมีเด็กเข้ามาค่ะคนโสด มีเด็กเข้ามาแต่เขาเข้ามาแบบว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าเห็นคุณรวยดีกันแน่เข้ามาเพราะ passion เข้ามาเพราะต้องการตกให้คุณตกหลุมรักก็ได้ ไม่รู้ใครจะหลอกใครนะ <laughs> มันอาจจะเป็นคุณที่เป็นผู้ใหญ่กว่าไปหลอกเด็กก็ได้ ใครหลอกใครก็แล้วแต่ว่ามันต้องดูว่าคุณสองคนเนี่ยรู้เท่าทันกันไหมและการหลอกในที่นี้อาจจะได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลอกให้รักหลอกให้หลงก็ได้เช่นเดียวกันนะระวังระวังระวังเขาอาจจะแบบมาหลอกให้เรารัก แล้วก็ไม่ได้จริงใจกับเราแต่จะมาขอความช่วยเหลือให้เราเปย์ให้เรา support ก็ได้ นะอ่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหมสถานะไม่ชัดเจนยังเป็น lover ค่ะชัดเจนไม่ได้อยู่แล้วผิดศีลธรรมไหมหรือว่าคุณไปดีลกับคนที่มันแบบ เขามาชอบคุณคุณมีเจ้าของหรือคุณไปชอบเขาเขามีเจ้าของก็ตามมันชัดเจนไม่ได้หรอกมันอยู่ในความชัดเจนไม่ได้นะความรักแบบนี้มีเหนื่อยมีเหนื่อยกับเหนื่อยนะจ๊ะ อ่ะ ใครที่อยู่ในรักสามเศร้ารักซ้อนค่ะรักซ้อนไปไปกลับกลับค่ะรักซ้อนเจ็บนะเจ็บนะจะบอกให้เลย รักซ้อน อาจจะต้องมองถึงความสัมพันธ์ที่มันมีกันและกันเพื่อความสุข หรือเพื่อความทุกข์กันแน่รักซ้อนยังเป็นอะไรที่กลับไปกลับมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำให้กันต้องหงุดหงิดทำให้กันต้องหึงหวงทำให้กันต้องทุกข์อยู่ดี นะจ๊ะ อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาอยากกลับมาถ้าเขาหายไป เขาคิดยังไงกับคุณเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความลับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณ perfect คุณแบบ พูดตรงๆนะคุณเป็นคนน่าเลือกอ่ะคุณเป็นคนที่น่าเลือกมากอ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองจะเลือกเขาไหมเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งค่ะเขาเครียดนะ เขาคิดยังไงกับคุณหรือเขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะไม่ได้จริงใจกับเขาคุณรักสนุกไม่ยอมผูกพันหรือคุณไม่ให้สถานะไม่ให้อะไรที่แจ่มชัดกับเขาเลยก็ได้แต่คุณเป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดีดีลักษณะนั้น เขาต้องการอะไรจากคุณคะโอ้อยากมีคุณไว้ อยากมีคุณไว้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากขอโอกาสอยากมีความอยู่กับคุณมีความสุขไหมก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่เขาก็รู้ว่าความสุขนี้มันไม่จีรังยั่งยืนและเขารู้ด้วยบางคนมีครอบครัวแล้วใช่ปะไพ่สลับกันได้ เขาก็รู้ว่าคุณรักเขาหรือชอบเขาในสถานะไหนบางทีก็ดูว่าคุณเอง มันเหมือนกับเขารู้ทุกอย่างแหละเอางี้ อ่ะความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงคะในเดือนนี้ คุณเป็นคนใจแข็งนะ passion มาเต็ม3ถ้วยจะมีการกลับคืน ถ้าใครยุ่งมันมองถึงครอบครัวถ้าใครบางคนมีครอบครัวแล้วมีบุคคลที่3เข้ามา ก็ตระหนักดีๆแล้วกันเดี๋ยวเผื่อครอบครัวคุณรับรู้หรือมีเรื่องราวบางอย่างไปถึงหูคนที่บ้าน ก็จะเกิดปัญหานะจ๊ะ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าอะไรคุณอาจจะดีลกับราศีธนู โอ้ ไม่ได้อ่านราศีใช่ไหมเมื่อกี้ ราศีสิงห์ก็มี อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่าอะไรเหรอ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์คุณสามารถควบคุม control หึงหวงเขาได้แต่เขาไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากคุณได้เลย เพราะว่าความรักที่ไม่เท่าเทียมค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะไพ่แนะนำบอกว่า บางความสัมพันธ์มีกับไม่มีน่าจะไม่มีดีกว่าค่ะ คิดดีๆนะคุณอาจจะดีลกับ Hermit ไอ้สิ่งบางทีเรารัก บางทีบางอย่างเรารักแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เราต้องยืนอยู่กับความเป็นจริง เราต้องยืนอยู่กับสิ่งที่ถูกต้องเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องจริงๆคุณรู้นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้คุณรู้ทุกอย่างแหละความรักที่เข้ามามันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่ทำให้เราลุ่มหลงฉาบฉวยมีความสุขแป๊บๆหนึ่งมันไม่ใช่ความสุขระยะยาวๆแล้วก็ถ้าใครบางคนในที่นี้ที่เข้ามาแล้วดูไม่จริงใจแล้วดูไม่โอเคสำหรับตัวคุณเองน่ะอาจารย์ก็มองว่าดินจ๋าดินคุณเองน่ะเป็นคนคิดเยอะรู้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกเดินเส้นทางไหนแต่อาจารย์มองว่าคุณยังไงก็เลือกถ้าคุณมีของคุณของคุณนะยังไงเสียธงของคุณก็คือครอบครัวแต่ว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็ควรตัดออกไปจากชีวิตเพราะมันทำให้คุณ มันความสุขแค่แป๊บเดียวจริงๆนะมันไม่ได้เป็นความสุขที่ยั่งยืนแล้วมันจะนำมาซึ่งปัญหาและอุปสรรคอย่างมาก มันจะทำให้คุณยุ่งยากลำบากใจเกิดความเครียดน้อยใจทุกข์ทรมานก็ รักเขาความรักเป็นสิ่งสวยงามไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้ เรารักกันแค่เรารู้กันอยู่แต่ใจแค่นั้นอย่าผิดไป ในส่วนที่มันอย่าแบบอย่าล้ำเส้นในส่วนที่ มันไม่ควรล้ำเส้นไปแค่นั้นเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ